ดีครับอยู่กับช่องป๋าชิตคนมักรถครับผม มื้อนี้พามาเบิ่งรถ6ล้อช่วงยาวครับรถ6ล้อทั้งใหญ่ทั้งยาวผู้ใดสนใจเด้อครับเด้อกิ่งกลางมาได้ นี่มีขอกปั๊มผู้ใดหารถ ราคาบ่แรงครับไปขนอ้อยขนมันเด้อครับเด้อ นี่เหมาะคักเลย ช่วงยาวพร้อม พื้นกระบะเหล็ก คอกเหล็ก ราคาบ่แรง ยาวจักเม็ด
รถใช้งานทุกมือ
ยาวจักเม็ด
นะ7 เมตร
7 เมตร 50
เอ็กกระบะ
เฉพาะกระบะอันวะ ไม่ขึ้นสียาวแท้
7 เมตรเนาะ
7 เมตร 20เหรอวะ
ข้างนะครับ
7 เมตร 20คัสซี่งามๆเลยครับ สวยเลยล่ะ คัสซี่ก็ถือว่าโอเคเลย โอ้ ไฟหมอแบตกับเมิด นี่เด้อกระบะมันสิผุน้ำขอบข่างนะครับเด้อนี่ ฮะแต่ว่าโครงสร้างดีมากเลย คัสซี่สวยเลย คัสซี่สวยมากเครื่องจักรแรงตัวนี้
เครื่อง175ครับ
เครื่องมันรหัสอีหยังวะ
EH 700
EH 700
เครื่องนิ่มๆริบๆครับ
เอา EH 700มัน175ติเดี๋ยวนี้ นี่ครับนี่ครับนี่ครับ โอ้รถบ่ได้ฟังเสียงบ่แบตมันเหมือด
เดี๋ยวสิท้ายให้เบิ่งอีกค่อยตัดให้เบิ่งก็ได้
มีตัว นั่นยกเบิ่งเครื่องก็ได้มีเครื่องแห้งเลย แดงใจวาย EH 700มันเป็น175บ่ EH 700แม่นบ่
ครับผมเครื่อง175 EH 700 เครื่อง
บ่แม่นมันหลายกว่านั้นติ
บอครับเครื่อง175
โอ้เครื่อง175ครับ EH 700คัสซี่งามแฮง
ที่ดินเลียเลย บ่มีตำหนิ
เครื่องบ่มีเยิ่มเลย
โอ้บ่เยี่ยมครับรถ บ่ รถแล่นทางไกลอย่างเดียว
รถแล่นทางไกล ผู้ใดสนใจกิ่งกลางมาได้เด้อครับเด้อ รถใส่งานปกติเอกสารเล่มทะเบียนชุดโอนครบบ่
เอกสารครบบนมันครับ
ภาษี
ภาษี68ครับว่าท่านขาด
ภาษี68บ่ทันขาดเดือนไหน
ครับอันยา ผมมันขาดแล้วบ่ อันนี้มันเอียงนี่
กรกฎา สิงหากันยาอีก2 เดือน
โอ้เหลืออีก2 เดือนครับว่าท่านขาด
68ครับ
68
68ภาษีบ่ขาด
มันท่านเดี๋ยวไปต่อ ให้มันขาดก่อน
พูดแล้วเนาะครบกำหนดมันพูดแล้วเนาะค่อยไปต่อ
power
power 8น็อต
ครับเขาข้านหนาเสมอซุ่มเลย
โอ้
ข้านหนาใหญ่เพียงข้านหนาไหม
แมน ขั้นหน้าเสมอซุ่ม
ระบบความร้อน
นี่
ขึ้นหมดสุอยาง
รถใส่งานปกตินะครับนี่
น้ำมันความร้อน
EH 700 เครื่องแห้งๆเลยเรียนทางไกลสบาย
แล่นทางไกล ครับหกเกียร์
6 เกียร์เป็นเกียร์ยังเกียร์ล็อก
ครับผม
หัว
หัวกิบๆเลยครับหัวไหม
ก็บ่ผูไอ้เปิดประตูเบิ่ง
เดี๋ยวผมเอาหัวลงก่อน
สวยอยู่ครับสวยอยู่
โอ้สวยเลยเนาะ แผงประตูมีอยู่แต่พอได้ใส่ซื้อ
แผงประตู มีนะครับมีเดี๋ยวใส่ให้
พอดี พอดีเปลี่ยนไอ้
แผ่นปิดแผงคิดกลางประตู
มีหมดแต่ว่าผมไม่เปลี่ยนอันนี้ซื้อเลยถอดออก
กระจกไฟฟ้าบ่
ยกไฟฟ้าหมดครับสองทาง้
โอ กระจกไฟฟ้าพร้อม
แบตมันหมดเลยเปิดไฟไว้
แบตออนครับแบตออน
ลืม ภายในงามๆเลย
แต่ว่าเครื่องดี
ครับเครื่องดีแห้ง
เครื่องดีเพิ่นว่า สุดยอดเลย
เกียร์น้ำมันขึ้นความเร็วขึ้นบัดรอบขึ้นความร้อนขึ้น
เกียร์บ่มีหลุดมีรอน
บ่มีรุดมีรอน เบรกหัวซัก
เบรกหัวสักเลยผู้ใดเอาไปขนอ้อยเด้อนี่ครับเด้อผมก็ลืมคิดพอมี
โอ้
FC ถามหาอยู่เด้อครับ
แห้งโหด
ผมจำบ่ได้ว่ารถมันมีรถคันหนึ่งขนอ้อยนี่ พอดีเลยนี่ครับนี่
ขน รถไถขนรถหกล้อรถต่อขึ้นในหมด
ใช้เหล็กอาซีมันอยู่สั่งไหน
นี่อยู่ที่อยู่ข้างผมครับ
แต่ว่าผู้ใดหาไปขนอ้อยเด้อครับนี่บ่ผิดหวังดอก ราคาเท่าใดก่อน
ราคา198,000ครับ ครับผม
198,000 บาท
ครับผม
โอ้ยมันก็ถือก็รถดีแตนตัวเนี่ย
เหล็กเครื่องโอ้เหล็กคู่นี่
เดี๋ยวให้เบิ่ง
ครับ
แต่ว่าคัดซี่งามแฮงครับคันนี้
อาซี่งามแม่งครับ
198,000 บาท
ครับผม
ต่อรองได้บ่
ต่อรองได้ครับ
ต่อรองได้เด้อครับต่อรองได้ เอกสารเล่มทะเบียนชุดโอนครบ
ชอบหมดครับรถว่างระบบใหม่หมดเลยขั้นหนากับเปลี่ยนใหม่เป็นขั้นหนาไง
ยางดี 6 เซน
อย่างนี้6 เซนครับเปลี่ยนตลอดแรงงาน
โอ้นี่ผู้ใดบ่อยากได้รถไอ ราคาสูงนะครับ
นี่ท้ายหัวเต็มเลยมันเป็นสิงไฮเทคเลยนี่
นี่
ครับ
หัวสิงไฮเทคเด้อครับ สวยงามสวยงาม
หัวตัวใหม่
นี่ผู้ใดอยากได้รถ6 ล้อไปขนอ้อยแต่ว่า FC ถามมีหลายคนอยู่ผู้ใดเร็วผู้นั้นก็ได้เด้อครับรถราคานี่เด้อ198,000 บาทเด้อ
รับประกันเครื่องดีแน่นอน
เจ้าของมันว่ารับประกันเครื่องดีแน่นอน
เพราะว่ารถแรงงานตลอด
รถแล่นงานตลอดคอก โอ้ย เบรกล่มดูด
โอ้ยเบรกนี่หัวซักก็ที่ปีมันเป็นรถขนสร้างนะครับ
สร้างมันก็10 ตันพุ่นวะ
สร้างเขาใส่เธอสองตัว
โอ้ย2 ตัวก็10 ตันพุ่นละ
ตัวหน่อยใส่สามมาสั่น
แต่ว่าคัดซี่งามว่ะคัดซี่งามแฮง
แท็กซี่งามแห้งครับรถแท็กซี่เขา
รถใส่งานได้เลยเด้อครับ
ไปใส่เลยบ่ได้ไปซ่อม
บ่ต้องไปซ่อม
เอาไปโอนอย่างเดียวภาษีก็เต็ม
รับประกันโอนพร้อมบ่
รับประกันโอนพร้อมครับ
โอนบ่ได้เอามาคืน
ครับผม
นี่ของแท้ต้องจังซี่ครับเบิ่งช่วงล่างใหญ่ๆเลยพุ่น โอ้ยโถ่ ตั้งแต่ คอกมันก็ คักตัว7 เมตรยี่
ครับผม
ผู้ใดหาไปไว้ใส่งานนะครับ <coughs> ฝาท้ายก็เป็นแผ่นเหล็กธรรมดา
ใช่ผมเอาไว้ขึ้นรถ เวลาขึ้นรถคีบขึ้นรถไถ
อ๋อ
ขึ้นได้เลย
ขึ้นได้เลย
ครับเปิดภาพนี่ไปขนของแรงงานเนี่ยเลย
นี่ เหล็กล่างรถไถ
เอาไว้ขึ้นบ้างปุ๊บอันนี้ห้องไว้แล่นชนกองดินขึ้นได้เลย
เปิดฝาท้ายลงมาได้เลย
ครับ
ผู้ใดสนใจเด้อครับเด้อนี่ ปึ้ง
คอกบักยางไงมาตรฐานโลก
คอกมาตรฐาน2 เมตรเท่าใด
คอกมันประมาณ2 เมตร 30
2 เมตร 30
ครับผมบ่ได้วัดดอกแต่มันสูงเอง ใส่รถคีบบ่รอดนะครับรถคีบ
ใส่รถคีบนี่ล้มเลย
ล้มครับพอดีบ่มีบ่เกินพร้อม
<coughs> นะ <coughs> ใน2 เมตร 50บ่
ผมมันครับมันสูงเอง
ถ้าว่าขั้นกวางเนาะ
ครับ ขึ้นได้หมด
<coughs> ผู้ใดสนใจนะครับเด้อ
ครับขึ้นรถไถไงก็ได้รถคีบว่าผมขึ้นมาเหมือนสรถแล้ว
อันนี้อดีตเคยเป็นรถขนสร้างนะครับขนทีละ2ตัวเลยเด้ครับนี่
ใส่สร้างกันดีนะผม
<laughs> ใส่สร้างทีละ 2ตัวเด้อครับนี่เด้อ
สร้าง
ผู้ใดหาไปขนอ้อยขนมันขนไม้เด้อ
นำไปซื้อเอาเขาเรียนขนสร้างไป ไปเพชรบูรณ์ผมเดี๋ยวไปซื้อเอาอยู่พุ่น เอามันแลนดีแห้งครับเอาไป
บอกว่า ราคาคุ้มมากๆเลยครับ 198,000 บาท
ครับ
ต่อรองได้อีก
มาลองเลย
โอ้ย
มาลองมาหอดมาลองครับลองขี่เลยรับประกันเครื่อง
มาลองขับลองขี่ลองเครื่องได้เด้อครับเอกสารเล่มทะเบียนชุดโอนครบเลย
วันนี้แบตหมดเดี๋ยวชาร์จแบตให้
มื้อนี้แบตมันหมดแต่ว่ารับรองว่าเครื่องดีแน่นอน
เครื่องดีเกียร์บ่มีรถบ่มีถอน
เครื่องบ่ดีบ่ต้องเอาไปบ้าน
ครับ ผม
รับประกันการโอนอีก
ครับ เดี๋ยวล่าสุดแล้วไปนครพนมมากเลย
กำลังไปนครพนมมา
ครับวันอาทิตย์ก่อน
วันอาทิตย์ก่อนนี่เด้อครับรถใส่งานปกติเอาเบิ่งข้างในอีกเบิ่ง นี่คือรถใส่งานปกติครับ
ถุงเซเว่นยังอยู่
เนื้อตรงเซเว่น <laughs> นี่
ครับยังไว้
ไปแล่นงานมาครับนี่ถุงเซเว่นยังอยู่ซื้อของเซเว่นมา ผู้ใดสนใจครับกิ่งกลางมันไหลเด้อ
บ้านใช้งานเลย
โอ้ยรถราคานี่เนาะอี
บ่ฮอด200,000เนี่ยผมก็
บ่ฮอด200,000แหม รถ ราคาต่อรองได้อีกแหม
ซูมื้อนี้มีแต่ ฟาดไปคันซี่หนาตึบ
คันซี่เนี่ยบ่ต้องห่วงว่าคันซี่ผุบ่นี่มาเบิ่งเลย
มาเบิ่งตัวแท้ครับจังหูว่ามันงามบ่งาม
ข้างกระบะอาจสิมีผุแต่ว่าคันซี่บ่ผุเด้อครับ
ระบบใช้งานได้หมดทุกอย่าง
ระบบ พวงมาลัย power
ครับ power กระจกไฟฟ้า
กระจกไฟฟ้า
ของเกียร์
6 เกียร์
บ่มีคอมมีพัดลมแต่ว่าคอมแอร์บ่ได้ใส่ครับ
อ๋อระบบแอร์นี่บ่มีตาคอม
ครับบ่มีแต่คอมมาซื้อชุดบนมีหมดทุกอย่างแม่นครับมีคอยเย็นน้อยยังไง
ไปซื้อคอมใส่ 198,000 บาทเอกสารเล่มทะเบียนชุดโอนครบเด้อครับ
ครับ
ผู้ใดสนใจกิ่งกลางมาด่วนๆเลย มือ
ตัวแท้ไง
ตัวแท้นี่บักใหญ่เลย7 เมตร 20ครับตัวนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนั่นนะครับเดี๋ยวพอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ